Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ168 Dragon กันอีกเหมือนเดิมผู้ชมนะอ่ะโอเคครับผมก็ลุยกันหน่อยแล้วกันผู้ชมนะกับห้องบักกระเทียมแล้วกันเนาะ ห้องบักกระเทียม ขอเล่นตามเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะผมมา ตอนนี้ดูง่ายๆก็คือว่าเปอร์เซ็นต์แดงคือเยอะที่สุดแล้วก็แดงเคยมีไหลด้วย ห้องนี้เอาง่ายๆก็คือว่าเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะเป็นห้องไหลก็มีส่วนอยู่ผู้ชมนะ อ่ะโอเคครับผมความน่าจะเป็นลองดูหน่อยโอ้โหแต่ว่าไอ้เขาไพ่มันอ่ะ โอ้ตอนนี้ก็มาเยอะอยู่ไม่ได้มา3แถวนะมาน่าจะมา4แถวขึ้นแล้วแหละอ่ะแดงไปครับผม ตามเปอร์เซ็นต์แดงแล้วกันนะผู้ชมนะตอนนี้แดงน่าจะอยู่สักประมาณ สัก 70% ได้ เพราะว่าแดงเยอะกว่าน้ำเงินนะผู้ชมนะ อ่ะดูหน่อยดีเป็นยังไงครับผม ก็ขออภัยกับเสียงด้วยแล้วกันนะผู้ชมนะเสียงตอนนี้ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมเลยครับผม นั่งนิ่งมากครับผม แม่งนั่งนิ่งสุด เอาดิไพ่ใบเดียวผมเสือมังกรว่ามาดิ7แต้มยังไงต่ออย่าขอบนะ เรียบร้อยโอเคครับผมหมายเลขดีแล้วไม่เข้าเสมอ ขอเน้นๆไปก่อนแล้วกันเพราะว่าห้องนี้เสมอห่างๆนะผู้ชมนะ แม่งดอกเดียวเปลี่ยนตัวว่ะเฮ้ย โอ้โหแล้วเปลี่ยนตัวเลยจะเดายังไงอีกวะเนี่ย ขอตามตัวเดิมแล้วกันนะผู้ชมนะ แดงตัวเดิมมันไหลมาอยู่ที่5ไม้นะเราจะไปให้ถึง5ไม้ก่อนแล้วเราจะลองเพิ่มไม้ที่6ไป ถ้าไม้ที่6โผล่มาเห็นไม้ที่7ตามมาแน่นอน ขอตามแดงแล้วกันนะผมมาเพื่อไม่ให้ปวดหัวด้วยผู้ชมนะไม่ต้องสลับซ้ายขวาซ้ายขวานะ คือแม่ง auto ยาวเลย auto แดงยาวเลยครับผม อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่6มันน่าจะแตกหมื่นนะ เอาแค่แตกหมื่นพอแล้วกันนะผู้ชมนะอ่ะจัดไปครับผม โอ้ยเอาให้หมดเลยแล้วกันมา 6,000 ครับผมมา เสมอยังไม่ต้องใส่แล้วกัน เพราะว่าห้องนี้เสมอมันอยู่ห่างๆนะผู้ชมนะมันไม่ค่อยมาบ่อยเท่าไหร่นะ ก็จะลุ้นมากไม่ได้ผู้ใช้เสียงมากไม่ได้ผู้ชมนะเพราะว่าเสียงมันยังไม่เหมือนเดิมครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะยังไงหน้า8แล้วยังไงล่ะครับโอ้โหว่าจะไม่ใช้เสียงแล้วนะแม่งอดไม่ได้ <laughs> อดไม่ได้เอาดิ8ต่อเอครับผม8ต่อเอียวเอาดิ มาดิขยับมาอยู่ที่ 12,000 ครับผม โดนดอกเดียวแม่งคันดากเลยเอาดิแม่งขยับเลยครับผม <laughs> เอาเรื่องมา โอเคครับผมติด 12,000 เรียบร้อย เราจะลองลุ้นแล้วกันว่าไม้ที่6มันจะมาให้ไหมท่านผู้ชมนะถ้าไม้ที่6มาไม้ที่7ตามมาแน่นอนอ่ะ ตามต่อไป ตามต่อไปครับผมแล้วเปอร์เซ็นต์ตอนนี้สังเกตไหมส่วนมากเสือมังกรอ่ะ ประมาณสัก 60% อ่ะมันจะชอบโอ้โหแม่งเปลี่ยนแล้ว ตอนแรกด้านแดงนะมันจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดของการเล่นมันจะเห็นไหมมันจะมีแบบว่าเปอร์เซ็นต์บอก พอเราใส่ปุ๊บกดยืนยันปุ๊บแม่งลดมาน้ำเงินเฉยว่าเฮ้ย เจอบ่อยมากแบบนี้4แต้มยังไง1แต้มไปอ้าวเรียบร้อยดิเพื่อนมาแบบนี้สวย 20,000 เอาวะ เอาวะเอาจริงนะทุน 3,000 นะผู้ชมนะ ทุน 3,000 นะเอาบวกแค่ 3,000 พอไม้เดียวเลิกอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องทำเหมือนผมก็ได้นะผู้ชมนะบางทีผมเล่นนะเห็นว่ามีคลิปแตกนะบางทีเสียผมก็มีเหมือนกันนะผู้ชมนะถ้าเกิดอยากดูผมก็จะลงให้ดูนะ จัดไปต่อครับผมเหมือนกับเขาเล่นเกมพวก Free Fire เอาง่ายๆเลย เกมที่ว่าเขาเลือกที่จะลงคลิปให้ FC ได้ดูกันนะมันจะเป็นช็อตที่โคตรยิงแม่นเลยช็อตหัวแตกช็อตแบบว่าฆ่าชนะไม่มีใครที่จะเอาช็อตแบบตัวเองตายแล้วไปลงนะผู้ชมนะแต่ถ้าอยากดูผมจัดให้ดูได้ครับผม ถ้าเกิดคนที่ว่าดูอยู่ก็น่าจะเข้าใจกันเยอะอยู่นะแต่คนไม่เข้าใจก็ดราม่ากันต่อไปครับผม <laughs> เสมอโอ้โห เสมอว่าเอาได้อยู่ บอเป็นอย่างครับผมเฮาเข้าใจครับผมมาโอเคครับผมก็เอาแค่ 19,000 พอผู้ชมนะอย่าไปโลภมากครับผมเดี๋ยวลาภหายเหมือนเมื่อกี้ผู้ชมนะก็เอาละก็สำหรับ168 D A 168 Dragon นะก็ค่อยมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ